อ่ะข้อนี้ก็จะแยกต่อเป็นอะไรครับ เป็น
ทั้งหมดกำลังสอง
x กำลัง3ใช่ไหมลูกกำลัง2ลบกับ
ก็
8กำลัง2เห็นไหมมันก็จะเป็นอะไรครับกลายเป็น x กำลัง3ลบ8ก็เป็น2กำลัง3คูณกับ x กำลัง3บวกกับ8ก็คือ2กำลัง
สามอ่ะได้อันนี้ได้
3 นั่นเอง เห็นปะ
แต่ก็ห้าคูณไป
แล้วก็เข้าฟอร์มต่ออีกนะมันมีฟอร์มสูตรอีกยังไม่จบ
จริงป่ะคุณ
สูตรกำลัง3ไงลบกันไง
เห็นไหมบอกเลยว่ายังไม่จบ
ก็ได้นะครับนะ ลบคูณกับอะไรครับ
ผมบอกเลยว่ายังไม่จบคุณก็อ่ะ
x กำลัง2 บวก 2x
คุณอ่ะคุณก็ไม่บอกผมอ่ะแล้วคุณก็ไม่ทำอ่ะ
บวก 4 นะครับ
ถ้าคุณทำนะแล้วเขาไม่
คูณกับ
ผมกำลัง
เสีย
x บวก2 คูณ
กำลังอะไรกำลังสอง
กำลังทำ
นี่แบบนี้ครับ
ผมรู้ว่าคุณ
เรียบร้อย
ผมก็เรียกว่าคุณกำลังสอง
นะครับ มาดู